สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครสร้างช่อง YouTube ในกรณีที่เรายังไม่มี Gmail การสร้างบัญชี Gmail ให้เราเข้าที่ Google Chrome พิมพ์ www.google.com google.com google.com แล้วก็เข้ามาที่สร้างบัญชี ให้เราเลือกบัญชีสำหรับตัวเองอันแรก จากนั้นเราก็กรอกชื่อนามสกุลและเบอร์ Gmail ต่างๆ รหัสผ่านยืนยันนะครับ เดี๋ยวต่อกัน หลังจากที่เราสมัคร Gmail เสร็จ ให้เราพิมพ์ www.youtube.com ใน Google Chrome แล้วก็กดไป จากนั้นก็จะวิ่งมาที่หน้า youtube.com ให้เรากดที่รูปคน แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ หลังจากที่เรากดล็อกอินเข้าในบัญชี Gmail ที่เราสมัครใหม่แล้ว ก็จะปรากฏหน้านี้ ในกรณีที่เราให้เปิดผ่าน Google Chrome แต่กรณีที่เราให้เปิดหน้าเว็บผ่านแอปพลิเคชัน YouTube ก็จะเป็นหน้าของแอปพลิเคชัน YouTube แต่ในส่วนของ Google Chrome นี้ เราก็สามารถที่จะกดที่ไอคอน ในกรณีนี้เป็นไอคอนรูปสีแดงขวาบนเนี่ยครับ เป็นโลโก้ของช่องผมเนี่ย ก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ แล้วก็ดูช่องตัวเอง แต่กรณีที่เป็นช่องที่สร้างใหม่บัญชี Google ใหม่ ก็จะขึ้นว่าให้กดสร้างช่อง ถ้าเรากดสร้างช่องเขาก็จะเด้งไปหน้าต่อไป ให้เราตั้งชื่อช่องของเรา แล้วก็คำอธิบายโดยย่อ แล้วก็จะมีให้ใส่รูปหน้าปก รูปของโลโก้ของเราด้วย ซึ่งจะได้แนะนำในคลิปถัดๆไปครับ ในส่วนที่เคยอัพคลิปไปแล้ว ก็จะมีเรื่องของการแนะนำวิธีการทำยังไงให้สามารถปรับแต่งช่องใน มือถือหรือแท็บเล็ตในรูปแบบเดียวกับเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ได้ ให้เรากดที่ 3 จุดข้างบนเนี่ย เขาก็จะมีข้างล่างเขียนว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป ให้เราคลิกตรงเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้ แล้วเขาก็จะเด้งไปหน้าที่เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปให้เรา เนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถไปจะล็อกอินจะอะไรก็ได้หมดนะครับ เป็นคร่าวๆ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ รายละเอียดจะได้กล่าว